สวัสดีครับคุณม่อนครับ
หุ้นของคุณที่ฉันจำได้คือกันกุลนะคะที่คุณได้แนะนำมาในช่วงปีที่ผ่านมาก็ถือว่าประสบความสำเร็จอย่างมากเลยนะคะ
ครับครับ ครับ
ตัวนี้จะไรต่อคะคุณจักรกริชคะ
ก็เราประเมินเป้าหมายนะครับสำหรับปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า อยู่ที่ ยี่สิบสอง บาทนะครับ
หืม
ยี่สิบสอง บาทครับ
ขึ้นไปขนาดนั้นเลยเหรอ <laughs> โอ้โหเพราะอะไรคะ
ครับ ก็หลักๆเลยนะครับก็คงจะมาจากรายได้โรงไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์นะครับที่ปีนี้เนี่ยจะเดินเครื่องเต็มกำลังแล้วก็เสร็จทั้งหมดห้าสิบหกเฟสเอ่อห้าสิบหกเมกะนะครับ
ค่ะ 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 อืม
ส่วนประเด็นที่สองเนี่ยคงจะเป็นเรื่องยอดขายนะครับที่มาจากทางฝั่งของพม่า
ค่ะ อืม
ที่ยอดขายเนี่ยโตมาก
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้เป็นสองปัจจัยเกื้อหนุนที่ทำให้ราคาหุ้นเนี่ยน่าจะขึ้นต่อเนื่องได้ครับ
อืมค่ะ โอ้โหก็ยังเป็นหุ้นในขวัญในดวงใจของคุณจักรกริชปีห้าห้าอยู่ใช่ไหมคะ
เราเลือกเป็นเดอะสตาร์ปีห้าห้าครับ
โอ้โหเดอะสตาร์เลยนะคะคุณผู้ฟังคุณผู้ชม
เป็นหนึ่งเป็นเป็นหนึ่งในห้าตัวที่เราเลือก
อืมค่ะแล้วในสัปดาห์นี้คุณจักรกริชน่าจะแนะนำหุ้นตัวไหนคะ
เอ่อจริงๆแล้วมันจะมีหุ้นพลังงาน
ค่ะ
ทดแทนพลังงานทางเลือกนะครับที่ปกติเนี่ยจะตีคู่มากับกันกุลแต่ช่วงที่ผ่านมาเนี่ย ขึ้นเลยก็คือตัว ยู เอ ซี นะครับ
ยู เอ ซี
ครับ
อ่ะเดี๋ยวนะหุ้นตัวไหน
ยูเอซี นะครับก็
Universal เหรอฮะ
ครับใช่ครับ
อ๋อเหรอ เพราะอะไร
ตัวยู เอซี ตอนนี้เรามองว่าราคาหุ้นเนี่ยลงมารับรู้ข่าวร้ายพอสมควรแล้ว
ค่ะ
นะครับทั้งในเรื่องผลของผลประกอบการตัวไบโอดีเซลเองที่ไม่ค่อยดีนะครับ แต่เรามองว่าปีนี้เนี่ยผลประกอบการจะฟื้นตัว นะครับรวมไปถึงการที่บริษัทเองเนี่ยกำลังทำการชีวภาพนะครับ
ค่ะ
นะครับตรงนี้ได้เป็นโปรเจกต์พันล้านที่กำลังจะเกิดขึ้น ซึ่งจะหนุนกำไรให้กับบริษัทเนี่ยค่อนข้างมาก
ค่ะ ค่ะ
นะครับนอกจากนี้เนี่ยบริษัทยังมีพวกธุรกิจน้ำนะครับที่จะเริ่มเห็นเห็นดอกเห็นผลนะครับปีนี้เพราะฉะนั้นเนี่ย
อ๋อเหรอ อืม
ในเมื่อการกูลพลังงานไฟฟ้าไปแล้วนะครับอันนี้เป็นพวกพลังงานไฟฟ้าเป็นพวกพลังงานชีวภาพเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ก็ควรที่จะไปด้วยกันแต่ปรากฏว่าที่ผ่านมาเนี่ยอยู่ไม่มีใครดูแลไม่มีใครแบบสนใจ
ค่ะ
ราคาหุ้นก็เลยค่อนข้าง underperform อยู่แถวสิบบาทนะครับ
ค่ะแต่ตอนนี้ สิบเอ็ดบาทสิบสตางค์แล้วนะคะ
ครับเราให้ราคาเป้าหมายสำหรับปีนี้ทั้งปีนะครับอยู่ที่สิบแปดบาทครับ
เป้าหมายนะ
ครับ
สิบแปดบาทหู เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยเหรอ
อันนี้คืออันนี้คือเป้าหมายสิบสองเดือนนะครับ
อ๋อเป้าหมายสิบสองเดือนนะคะ
ใช่ครับ
ถ้าจะลงทุนซื้อนี้ซื้อในราคาเท่าไหร่ในช่วงสัปดาห์นี้คะ
จริงๆราคาแถวๆนี้ก็ซื้อได้นะครับเพราะว่าจากตรงนี้แล้วอัพไซด์เนี่ยก็ยังมีอยู่ค่อนข้างสูงครับ
โอ้วันนี้ขึ้นมา สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะ
เหรอครับ
ค่ะ
ครับ
โอ้
ก็ก็ถ้าเทียบกับการกุลตอนนั้นสิบสองบาทเป็นสิบสี่บาทตอนนี้ก็เป็นสิบแปดบาทนี่ก็
<laughs>
ก็ยังขึ้นได้เรื่อยๆถูกไหมครับ
อ๋อค่ะค่ะเห็นมันขึ้นแรงกลัวมันหล่นแรงนะคะ
มันขึ้นมันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะครับคือขึ้นไปแรงเนี่ยเวลาถูก
ค่ะ
take profit ก็อาจจะถูก take แรง
อืม
แต่สำคัญก็คือพื้นฐานมัน ไม่ได้เปลี่ยนแต่ที่เปลี่ยนคือใจของมนุษย์นี่ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราไม่ต้องไปสนใจ
ค่ะ ค่ะ อ๋อใจของนะคะ
ถูกต้องครับ
ค่ะว่าคนแน่ใจที่จะเอากับเขาไหมถ้าไม่เอาก็ทิ้งมา
คือเพราะฉะนั้นเนี่ยก่อนที่จะซื้อเนี่ยก็ควรที่ต้องศึกษาก่อนว่าเหตุและผลมันคืออะไร
ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราลองมั่นใจในบริษัทนี้แล้วเนี่ย
ค่ะ
นะครับตลาดมันจะเป็น sentiment ในแง่ของว่าคนจะตกใจ panic เกี่ยวกับเรื่องต่างประเทศเรื่องยุโรปอะไรถ้าเราเป็นนักลงทุนระยะยาวเราก็ไม่ต้องไปกลัวครับ
โอ้โหค่ะคุณผู้ฟัง ยู เอ ซี ที่คุณจักรกริชแนะนำนี้เป้าหมาย สิบแปด บาทสูงถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ จากราคา สิบเอ็ดบาทสิบสตางค์ตอนนี้นะคะ ผลตอบแทนที่จะเกิดขึ้นภายใน
ครับ
สิบสอง เดือน
ครับ
อืมค่ะโอ้โหหนักเลยนะคุณจักรกริชตอนนี้เองตัวเซ็ตขึ้นมายืนที่ หนึ่งพันห้าสิบ กว่าจุดตรงนี้คุณมองว่า เซ็ต Index ของประเทศไทยน่าจะเคลื่อนไหวยังไงต่อสัปดาห์นี้คะ
ก็ตลอดทั้งสัปดาห์นะครับยังมีความหวังเรื่องการประชุมกันระหว่างตัวฝรั่งเศสกับเยอรมันนะครับการประมูลพันธบัตรฝรั่งเศสอิตาลีนะครับซึ่งตลาดเองก็คาดการณ์ว่าน่าจะออกมาดีเพราะฉะนั้นเนี่ยโอกาสที่เซ็ตเองจะยืนแถว
ค่ะ ค่ะ
หนึ่งพันห้าสิบ เนี่ยหรือขึ้นไปทดสอบแถว หนึ่งพันเจ็ดสิบ ก็มีความเป็นไปได้ค่อนข้างสูงนะครับ
อืม สอบ หนึ่งพันแปดสิบ เหรอคะ หนึ่
หนึ่งพันเจ็ดสิบ ครับหนึ่งศูนย์เจ็ดศูนย์
งพันเจ็ดสิบ อ๋อไปอีกยี่สิบจุดนะคะ
ครับมีความเป็นไปได้ค่อนข้างสูงแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยนักลงทุนเองต้องใช้ความระมัดระวังนะครับเพราะว่าปัจจัยต่างประเทศเองเนี่ยก็เป็นปัจจัยที่ไม่แน่นอนอันนี้ก็เป็นแค่ความหวังว่ามันจะดีนะครับแต่ถ้าไม่ดีเมื่อไหร่ปุ๊บตลาดก็พร้อมที่จะเทแรงๆลงมาได้เหมือนกัน
ค่ะ ค่ะ อืมค่ะค่ะค่ะก็เสี่ยงยังมีอาการเสี่ยงอยู่ใช่ไหมคะ
ครับใช่ครับ
ถ้าไม่เป็นเหมือนที่คิดว่าผลที่จะเป็นบวกระหว่างการเจรจาของหนี้ยุโรปก็อาจจะตกหนัก
ก็อาจจะมีการ take profit ลงมา
ค่ะค่ะค่ะ
ครับ
อืมส่วน เซ็ต ห้าสิบ ล่ะคะคุณจักรกริชคะ
SET fifty
ค่ะ
SET fifty มันก็ relate ไปกับตัว SET SET Index กลยุทธ์ก็เหมือนกันนะครับ
ค่ะ
คือนักลงทุนเองก็เป็นลักษณะของการเข้าเก็งกำไรระยะสั้นนะครับ
อืม ระยะสั้น
แล้วก็พร้อมที่จะ cut loss
อ๋อค่ะ สัญญาที่ควรที่จะลงทุนในรอบนี้น่าจะเป็นสัญญาลักษณะไหนคะ
สัญญา S เนี่ยครับ
สัญญา S ลงทุนแบบไหนคะ
เป็นลักษณะการเก็งกำไรมากกว่าครับ
เก็งกำไรควรซื้อในขาขึ้นหรือขาลงคะ
ใช่ ตอนนี้เนี่ยแนะนำลองนะครับ
ค่ะแนะนำเปิดลองนะคะ
ใช่ครับ
อืม ค่ะค่ะเพราะเทรนด์ยังเป็นภาพรวมยังมองว่าน่าจะเพิ่มปรับตัวเพิ่มขึ้นนะคะ
ใช่ครับ
อ่ะได้ค่ะคุณจักรกริชขอบคุณนะคะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะค่ะคุณผู้ฟัง